สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับมื้อนี้พอดีพี่สาวเพิ่นไปสอนมาครับไปสอนฮวกสอนปูน้อยแมงระงำมาครับผม
เหนียว
นี่สินำให้สิคุณแม่สินำเสนอเฮ็ดสิเฮ็ดหยังเกาะ
ออม
อ่อม
บัดนี้นี่ขั้นแรก
อืมโอ้ต้มน้ำร้อน
แม่น
รวน
ต้มน้ำลวก ลวกให้ขี้มันออกนะ
โอ้
ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดให้มันสุกก่อนจั่งซี้
อืม
ทายแล้วบ่
ได้แล้วสูตรนี้ครับมาเด้อครับมาชิมอ่อมฮวกฝีมือคุณแม่ผมเองอืมโอ้ต้องเฮ็ดแบบนี้มันต้องใส่ขี้ยากบ่ต้องบีบ
แม่น อันนี้มันเป็นฮวกน้อย
อืมอืมนี่ครับพอดีนี่ครับอาหารของแซ่บอีสานบ้านเราครับผม
แต่เฮ็ดจั่งซี้มันก็สิบ่มีขี้มันก็สิบ่ดังมันสิน่ากิน
ครับในหม้อก็มีอีกครับอย่างเยอะมีแมงดาพร้อมเขียดจ้ามีแมงระงำ
มีปูน้อย
ปูน้อย
มีเขียดน้อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปสอนจักมื้ออยู่ครับขากล้องคือเป็นอวยๆจั่งซี้นี่แล้วก็ทำไงต่อลงหม้อเหรอ
เอออันนี้ก็มาลงหม้อแกงเบิดเลยเนี่ยแบบนี้
อืมเอาซุมที่เหลือเดี๋ยวไว้จะเฮ็ดอิหยังจะเฮ็ดใหม่บ่
อืม
เฮ็ดเมนูใหม่บ่
อืมอันเนี้ยอันนี้ลาบก็ได้
อืม
มันทำแบบ
ใส่อิหยังได้แล้ว
ใส่ใส่ตะไคร้ใส่พริก
อ่อมฮวกใส่บักพริกดิบบ่
อืมใส่พริกดิบ
อยู่ทางพี้จั่งสิเห็นโน้นครับแมงดาตำแจ่วแมงดาครับ
เออใส่เจียวแมงดา
อืม
เอาถ่ายมา อืม
นี่ครับ ปรุงซะก่อน
อ่ะเปิดตะไคร้แป๊บนึง ตะไคร้อีตู
อืม เลยแม่นครับ อ่อมฮวกต้องมีผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบยอดบักพริกพร้อมครับ โอ้ บอกมาแล้ว มาเด้อครับผม ต้วยคำข้าวเหนียวร้อนร้อนต้วยเลยครับ จ้ำคุย นี่แหละครับ สุดยอดอาหารอีสาน แซ่บๆเลยครับ นี่แหละครับผม มาเด้อครับเด้อทุกคนครับผม กินข้าวด้วยกัน อ่อมฮวกครับ อ่อม แมลง พวก นี่ครับ ปูน้อย มีแมงระงำแมง นี่แหละครับ อืม แซ่บอยู่ครับ ผ่านอยู่ แล้วไว้แต่ก้อยก็ได้ครับ แมงระงำ ตอน แมงระงำพันธุ์ใดดอกคือโต ยาวยาวจั่งซี้ครับ ไว้แต่เฮ็ดอีกครับ เฮ็ดส่ำนี้ก็พอ นี่ยอดผักกันตงครับผม
เอามาไว้แน่มันเพิ่นเบิดเงินหลายแต่เด้อเพิ่นเฮ็ดน่ะ ใส่ผักหวานบ้านพร้อม
โอ้ ผักหวานบ้านลืม บ้านผักกันตง
ถ้าตรงกับใส่ได้แต่เฮาบ่มี
นี่ครับ ผักอีตู่ นี่ผักหวานบ้าน โอ้ ขากล้องผม ขอโทษหลายนะครับเด้อ มันหมุนเร็ว
นี่ตะไคร้
มัน
ใส่ตะไคร้ลงไป
แรงโน้มถ่วงไปเร็วโพด อาจสิลายตาแหน่จักหน่อยครับ
ใช่หรอวะ
ถ่ายแล้ว
ใส่พริกหน่วยเพิ่ม
อืม
อืม
อืม ใส่ลูกโดดด้วย
ใส่ปลาร้าพร้อม
ครับ น้ำปลาร้านัวๆด้วย
มันค้างเลยเด้บัดนี้
เนี่ยมันจะอวยเร็วครับ ยาม กล้องอันนี้ โอ้ ขากล้อง รู้สึกว่าจะมีปัญหาแล้ว อีกประมาณ สามสี่ นาทีครับผม ก็เสร็จแล้ว ก็สุกแล้ว
มันสิมันเครียดอะบอกฟิล์มบอกฟิล์มบ่ให้มันเล่นนำ
บ่
ใช่ อุ้ยน้องไอล่าตัวนี้ เดี๋ยวโล เดดิเร็ว เละ เอา
อืม
เฮ็ดจังซั่น
มันเครียดน่ะบักฟิล์มบักฟิล์มบ่ให้มันเล่นอัน
เล่นโทรศัพท์นำบ่
เออ
เอา
ยิ้มได้ไหมล่ะ
อืม เอายิ้มยิ้มไปเร็ว
สังเกตให้แต่หมู่เด้เพิ่น
อืมพูด
เอาร้องเพลงร้องเพลง
ได้กินแนวกินแน่เนาะแก่ปากเจ็บ
อืม เอาเร็วๆพี่พี่เอายิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
ๆอ่ะยิ้มเรื่อยๆยิ้ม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 
เอา
อืม
อืม อืมอยากได้โทรศัพท์
อืมเอาอย่างเดียว
อยากได้โทรศัพท์ผมแล้วครับ
หลายหลายหัว
นั่นละเดี๋ยวจะไปหาอยู่จะไปหาภาพไปสอนในเรื่อง
อืม
อะไรนี่แหละครับพี่สาวเอามาให้ครับผู้เพิ่นไปสอนมาก็เลย
ตั้งสอนเอาซ้ำนี้ซื่อเด้อหลาย
อืม
ใส่ผักอีตูผักอะไร
อืม
ธรรมดามันต้องใส่ผักอีเลิศเนาะบ่มี นี่อยู่ที่ทางไปเก็บมันอยู่ทาง
อืม
นะ มา
ไหนครับฟดบกบกแล้ว
มันไม่ด่าเฮียเลย
อืม
ก็บ่โดนเด้มันเพราะว่าบ่ได้ใส่เขียดใส่หยังนะใส่แต่ผัก
อืม
อืมเพิ่นว่า
ก็แล้วเนาะ
ฟดแล้ว
เมื่อสักครู่ก็แล้วเลยเอาไป
แกงใส่น้ำมันส้มแมงมันแซ่บ
นั่นล่ะ
แม่น
อุ้ยน่ะยอไม่สูงมีอยู่
อืม
ไปไปแกงยอไม่สูง
นะครับเอาผัก หวานบ้านกับผักอีตูลงแล้ว เดี๋ยวก็ได้ ข้าวเหนียวร้อนๆมาคุยคำใหญ่ๆแหละครับ
เสร็จแล้วซิมกันนะ อ่าซิมกันดู พอดีไหม นี่สุกก็ได้ละกัน
บ่ต้องชิมมาเดี๋ยวมามันแซ่บแล้ว
หัว ซิมก่อน
ครับน้ำเข้มข้นขนาด น้ำดำ เข้มข้นครับนัวขนาด
มีเจ็บเลย ถ้ามันบกแล้วมันคือมันสุกเด้
คำว่าเอาเกลือใส่นิดนึง
ใส่เกลือบ่
มันจะจาง
โอ้ยจะไปใส่น้ำปลาไว้แต่พอบ่ซ้ำ
พอแล้ว เอาเลยครับผม
ปิดเลยมัน อ่ะกินได้เลย จะบายแมงดาลักนี้เด้อค่ะ นี่เอาพริกดิบต้นดิบพริกดิบเดี๋ยวนะเก็บพริกดิบมาใส่
เอา ครับตักก่อน ตักไปกินก่อน ครับว่า กินผู้เดียวครับมาเด้อครับเด้อมากินนำกันเด้อครับเด้อ
บอกแค่มาหาเอากางเกงนั่นแหละ
นี่เดี๋ยว น้ำเสีย
ตักเอาผักมากันครับ
ที่เขาทำแต่ว่ามันมันเข้าไม่เยอะ
พอแล้วผมกินคนเดียวนึง จะกินก่อน แม่ยังไม่กินด้วย
นี่ตัวเดียวแม่ แล้วสอง
ผมจะแบ่งไปกินก่อนครับ
สองมาเบิดแล้ว นี่เสือมันสั่งเดี๋ยวตาม
เอาลูกโดดก่อน
เขาจะฝากด้วย
นี่ครับ
มันมันสื่อมา
นะครับผมที่นี่ ครับ เรียบร้อยแล้วมาหน้าตาแบบนี้นะครับ มาแบบนี้แล้ว แต่เสียบครับปที่นี่มาครับผม ครับผม
ไปเฮ็ดงานหมู่
สุกแล้วครับออมหวกครับผม ฝีมือคุณแม่อันนี้
ลงไปเอามันถึง
ปิ้งปลาหมึกครับผม
อีอิวนั่นค่ะค่ะค่ะมัน
ปลาย่างนี่ครับแจ่วบองฝีมือคุณแม่ด้วยครับนี่
ค่ะมันถึงมา
แจ่วบองปลาร้าสับ
โอ้ยเขาขึ้นไปเองเนาะ ห้านหัน อันว่ายังหยาถ้าหมายแทน
นี่ครับ ต้องกินแบบนี้โอ้ร้อนเลย
เส้นไม่ได้หรอกมันนอนที่
อืม
ยาย
ครับผม
ของเราจ้ะแม่ใจมัน
หิวข้าวแล้วต้อง นะครับ
เดี๋ยวมันโทรมาหาแม่
เอาไปเอามันถึงมาจ้ารถกับนี่แหละลงไปเอารถรถรถถึงมา โทรไปบอกแม่นี่ เออว่ามันงาน
อัน เพราะว่ายาย
แซ่บขนาดครับผม
มันบ่เฮ็ดงานของเราก็เอาลูกเจ้าขึ้นมาว่าเอาขึ้นมาแล้วที่ไหนบ่ต้องว่า
เอาอยู่นาทีก็แม่
มากินก้อนโหลดไปครับ ครับผม
ขึ้นมาลาเขาเจ้า
มันเกิดมามันเกิดมาจ้ะ เอามันเกิดมาแล้วจ้ะเจ้าแดง
แปดร้อยละห้าร้อยเขาว่า
อืม
เพราะว่าแต่
นะครับ
ว่า
นอนไม่ได้กินกับนอนกินเราแล้วก็ขึ้นมา หุงข้าวก็ได้หุงเที่ยทอดไข่ก็ได้ทอดเที่ยซื้อของมาก็ได้ หาเงินมาไปมียาถึงว่าพอย่านมันเป็นบักเข็งถิ่นว่าซั่น ว่าไปตัวเนาะ ขึ้นถึงก็ต้องทำมาก็ต้องเฮ็ดเพื่อเอา
อีอยู่นั่นถ้าคำถ้ามันทำมันเหมือนสินอนอยู่นี่
ทำที่มือหลานเฮ็ดงาน
ไปลักเอาอยู่นี่เลยไปหาอีอิวก่อนอย่าไปหาอย่าไปหาของไปหา เอาทีอย่างเลยไปล้างอย่างเงี้ย มันมาตายหรอกมันถือว่าตายก็ตายซะก็ละมา
ถ้าจากนี้จาก ไปจะเดือนนึง
ตลาดต่อเขาเจ้า
เพราะว่ามันสิอยู่ในเกิดก่อน
มันอยู่ไปบ่คะ
มันสิอยู่ในเกิดบ่แค่ตอนนั้นมันสี่ห้าพันสิบ่ได้แพงเด้อว่า มีจากมันสิอยู่นำหมู่นั่นอยู่บ่วางสิ
ตั้งแต่
คุยเอาเลยครับไม่ต้องจำคุยเลย
ที่สาม บ้านไปบ้านไปบ้านนะ วางไว้หา
ไปเศร้า เดี๋ยวก็มา
แก้วปลาร้าครับคุณแม่แซ่บๆครับ
ว่าอยู่ว่าสิ้นเดือนนี่คันบ่คันบ่มีเงินค่าเช่าห้องนี่บ่บ่จ่าย
อย่ามาบอก
จ้างข่อยบ่เคลียร์มันดอกข่อยเว้าไปซื่อๆแล้วจะข่อยไปอยู่หาหมู่ไปอยู่นำเปิดห้องอยู่ใหม่บัดนี้
กับปลาหมึก
ให้มันให้มันเดี๋ยวไปไปร้อยอีเลยไม่ต้องไปบอกเอาร้อยใส่อิวนี้เลย
มันสิมาบ่ล่ะ
มาไปลากเอาเลยเสื้อผ้ากระจ้างซื้อเอาไหม
บ่ต้องโทรไปเตือนมันมันย้านมันบ่มา
โอ้ยเป็นยังสิมาใส่รถบังคับตัว ไปผูกว่าตายตายมันตัว อิ่มแล้ว
โอ้ยำอิ่มอยู่ครับเขาเบิดคือ
เรื่องสิ่งของบ่ต้องห่วงข่อยว่า เจ้าของไปเฮ็ดงาน
ซื้อเอาไหม
เมียเลิกงานให้เมียเอาข้าวสารเอาอันนั้นไปส่งให้บัดลูกคักหลาย ได้บ่ได้รถมอไซค์บ่ไปเฮ็ดงานเลยบ่เห็นเฮ็ดได้มันก็ว่า
เฮ็ดรถซื้อรถเอาไว้หา เนี่ยรถมันก็บ่เห็นแต่มันสิไปหาเลาะ
มันบ่เฮ็ดดอกแม่มันคร้านมันเป็นเฮ็ดเป็นสร้างเราก็
อันนั้นแหมสนามหญ้าแหมถ้ามันสำบายคักแต่ถ้ามันบ่ไปเฮ็ดก็ไปเบิ่งแหม
ว่ามันคนคร้านแต่มันไปอยู่เรือนนำก็ได้แล้วตัว
โทรไปเอา
อืม
มาบ่มาก็บ่เกี่ยว เอามาเลย
เพราะว่าจะเอาไปอยู่นำปูน้อยบ่วะ
บ่ต้องบอกมัน เอามาเราไปเลย
ลงไป มันอยู่คันบอกมันแล้วนี่มัน
บ่ต้องบอก
ปูน้อยปูน้อยกับมันดีครับ อย่างเบิดตัวเลย
โทรหาพ่อใหญ่
หรือมึงจะขึ้นงานมัน
คันว่าคันว่ามันอยู่สนามกอล์ฟก็ไปรู้จักอยู่
นั่นล่ะ
อิหยัง เหรอ เป็นอิหยัง
มาเอาไป
เฮ้ย ยายสมก็ไปอยู่โคราช
ไปเฮ็ดหยังโคราช
ไปเฮ็ดงานกับบักนิว
โคราชไปเฮ็ดหยังโคราช
อยู่โรงเหล็กน่ะบักนิวเนี่ยเพิ่นก็
ไปลงเหล็กคือกัน
เพิ่นก็นึ่งข้าวบักนิวกินนิวได้มื้อละสามร้อยบ่ไปจั่งใดขี่รถแข่งกันรถชนชนเขาขาหัก
ผมเบิดซ้ำครับ
รถก็ได้ซ่อมให้เขาไปหาเงินมาใช้หนี้
ไอ้ตัวแม่ยังคือบ่ไปหาเขาไปอยู่นำร้านไก่ร้านเราบ่ฝรั่ง
มันใช้สร้าง
เออบ่เชื่ออันอีอันนั้นก็ได้คือ
บักนิวน่ะลงไปเฮ็ดงานมาใช้หนี้เขาเดี๋ยวนี้ ยายสมเลยไปกินข้าวโทรมาหาข่อยเมื่อวานแต่
เฮ้ย
โอ้แซ่บครับครับผม
ข่อย
เขากับเบิด
ไปบอกแม่มารับ
เดี๋ยวไปขอเขาอยู่ข้างบ้านก่อนไปล่ำไปไปเป็นหมอลำจะเข้ากันครับ
อีเม พอเขาสิมาเอาแต่แรก
ครับ โซแซ่บดีขนาด ปูกับมันครับ แจ่วกับแซ่บคิดอย่างเดียวครับเข่าเบิดครับผม
เอามาอยู่
ขอบคุณหลายนะครับเด้อติดตามช่องคนอีสานบ้านเมืองครับมื้อนี้กินข้าวอ่อมฮวก ตำแจ่ว กินผู้เดียว มาครับแซ่บๆคิดอย่างเดียวเข่าเบิดครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ